นี้เป็น ที่ อธิษฐานลอยถาดนะครับอธิษฐานลอยถาด หลังจากที่ นางสุชาดาได้ถวาย ข้าวมธุปายาสเสร็จแล้วนางก็กลับไปที่บ้าน พระโพธิสัตว์เมื่อ เสวยพระกยาหารเสร็จก็จึงเอาถาดมาลอยตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ให้ถาดลอยทวนกระแสขึ้นไป ถาดก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป80 ศอกก็จมลงพญานาคครับแล้วพระองค์ก็เดินข้ามไปนะครับเห็นต้นเห็นเจดีย์ไหมครับ อันนั้นเจดีย์เนี่ย นั่นน่ะเจดีย์ นั่นน่ะเจดีย์นั่นนะครับ นั่นแหละ พระองค์ก็เดินข้ามแม่น้ำเนรัญชราครับเนรัญชรา แล้วก็ได้ ปูหญ้ากุสะ8 กรัมก็หญ้าแบบนี้นะครับหญ้าแบบนี้ไม่ใช่หญ้าคานะครับไม่ใช่หญ้าคา ที่โสธิยพราหมณ์ได้ ถวายหญ้ากุสะ8 กรัมแบบนี้ครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบก็คือโลกธรรม8นะครับก็คือ ยศ เสียบยศ สุขทุกข์สรรเสริญเสื่อมยศเสื่อมลาภเสื่อมทุกข์อะไรนะครับมันมี8อย่างครับ อันนั้นก็ถ้าเรามานั่งทับเนี่ย มันก็จะไม่ได้ขึ้นสมองแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำให้เรา เมื่อมันไม่ขึ้นสมองแล้วก็ไม่ปวดหัว แล้วก็ไม่ตัวร้อนเมื่อไม่ตัวร้อนเราก็สามารถทำให้จิตมันสงบได้ครับ เมื่อพระองค์นั้นจิตสงบก็จึงพบ3ประการครับประการที่1คือ รู้ตัวเองประการที่2คือรู้คนอื่นประการที่3คือรู้วิธีกำจัดกิเลส ยามนั้นมีอยู่3ยามครับยามที่1พระองค์ ตั้งแต่6 โมงถึง4 ทุ่มนี้เป็นยามที่1ยามที่2 4 ทุ่มถึงตี 2 <coughs> เป็นยามที่2ยามที่3ตี 2ถึง6 โมงเช้านะครับยามที่1นั้นพระองค์เห็นตัวเองคือบุพเพสานุสติญาณระลึกชาติได้ ยามที่2จุตูปาจญาณก็คือเห็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลาย ยามที่3คืออาสวัคยานนะครับ เมื่อพระองค์นั้นได้ สำเร็จตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะครับที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยที่เจดีย์ที่เราเห็นนะครับ จากนั้นนะครับพระองค์ก็ได้ เสวยวิมุตติที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์สัปดาห์ที่1เรียกว่ารัตน บัลลังก์เจดีย์นะครับสัปดาห์ที่2ก็ห่างจากต้นโพมาประมาณ100 เมตรนะครับทางทิศตะวันออก มายืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่าอนิมิตเจดีย์ครับ สัปดาห์ที่3ก็เดินจงกรมอยู่ที่รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4ที่เทวดาเนรมิตเรือนแก้วให้นะก็คือรัตนคละเจดีย์ครับสัปดาห์ที่4ห่างจากต้นโพไปทางทิศเหนือ ประมาณ100 เมตรนะครับสัปดาห์ที่5ก็ที่ต้นอัชปาลานิโคตนี้นะครับสัปดาห์ที่6ไปทางโน้นนะครับ2 กิโลที่สามมุจลินสัปดาห์ที่7ที่ต้นราชายตนะตั้งห่างจากนี้ไป2 กิโลครึ่งนะครับ จากนั้นพระองค์ก็ไปที่เมืองพาราณสีนะครับนี่คือบริเวณสถานที่ พระพุทธเจ้าเสวยมุตในที่ขยานี้49วันคือ7สัปดาห์นะครับนี่ก็ฝากทุกท่านได้มาศึกษาดูว่า สถานที่ตรงนี้ครับเป็นที่สถานที่อธิษฐานลอยถาดนะครับ